รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คชาภา Alright คชาภากูจะตามไปดู อยู่ที่ไหนก็จะบินไปซุ่มเรื่องราวความเป็นจริงกูจะ easy to ไกลไกลแค่ไหนก็จะพาไปดูเพียงแค่ศรัทธา พวกเราก็กลับมาเปิดประวัติของคุณดังปรัชญาให้ความเชื่อหลังแล้วมาให้ประจักษ์ตาคชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ขุนช้างเนี่ยเป็นพระเกี่ยวกับโชคลาภ
ดวงท่านจะมาอยู่กับเรา
อันนี้คือระฆังที่อยู่คู่กับวัดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แต่ทำไมพระขุนแผนต้องมาดังในที่สุพรรณบุรี ทุกหลังจะต้องเลี้ยงผีหมดเลย
เราต้องเรียกเอาวิญญาณมาไว้ที่บ้าน
สวัสดีครับ
5 โมงเย็นครับไทยรัฐทีวีช่อง 32 เราได้ไปต่างจังหวัดทางอีสานมาแล้ว
ครับเจ๊
เราได้ไปหลายๆจังหวัดมาแล้ว
ใช่ครับ
และแน่นอนนี่อีกหนึ่ง EP ของเราเราเอาขอใกล้ๆกรุงเทพ
ใช่ครับเจ๊เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะแน่นอนครับวันนี้เราอยู่ที่วัดป่าเลไลครับเจ๊ครับ
ที่วัดป่าเลไลแห่งเนี้ยเขาบอกให้มามูกันที่เนี่ยแหละเมตตามหานิยมณหน้าทอง แล้วที่นี่เขายังเชื่อเรื่องอะไรรู้ไหม
เรื่องอะไรครับ
ขุนช้างขุนแผน
โอ้โห
ขุนช้างขุนแผนวันนี้สมมติแกเป็นขุนช้าง
ขุนช้าง
ฉันขอตามขุนแผน
ขุนแผนของเธอคิดว่าหล่อแค่ไหนและมีเสน่ห์แค่ไหนเธอบอกมาสิ
รับรองว่าแกเป็นแค่ได้แค่ขุนช้าง
ได้
ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองวัดป่าเลไลสุพรรณบุรีฮะ
วัดป่าเลไลนับเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 1,200 ปี เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองสุพรรณบุรี ตามประวัติสันนิษฐานว่าวัดนี้สร้างในสมัยที่เมืองสุพรรณบุรีรุ่งเรือง
1 2 1 2 3โอ้ยดีมากเลย
พี่ครับพี่ครับพี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ไว้
ขอถ่ายรูปด้วยนะครับผม
นี่
พอดีอยากมีอนาคตที่ดีครับผม
หนึ่ง น้องน้องน้องเร็วๆครับเพราะมีหลายคิวครับน้อง
เอาครับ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 
1 2 3
โอเคฉันขอบคุณคุณแจ็คนะฮะที่ดำเนินรายการมาจนถึงเสร็จแล้ว
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวพี่เข้าเอง
กลับได้แล้ว
มาแค่นี้พอเจอขุนแผนปุ๊บลืมขุนช้างแล้ว น้องตูมตามของเราที่บอกไว้ใช่ไหมเจ๊
โอเคขอสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และแน่นอนเคยมาสุพรรณไหม
มาบ่อยครับสุพรรณเนี่ยจริงๆแล้ว ฝั่งทางด่านช้างจะอยู่ติดใกล้กับบ้านผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ซึ่งเขาบอกเลยจริงๆแล้วพระของผู้ชายที่เขาอยากจะบูชากันคือพระ
ขุนแผน
ขุนแผน
วันนี้เอามาด้วยวันนี้มี
นี่
นี่ตูมตาม
วันนี้เพิ่งได้อันนี้เพิ่งได้มาสดๆ
อันนี้คือพระขุนแผนคุณเชื่อเรื่องพระขุนแผนว่ายังไงตูมตาม
คือถ้าได้ยินจากคนทั่วไปความเชื่อของคนทั่วไปเลยนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าพระขุนแผนมีไว้เพื่อเพิ่มเมตตามหานิยมเสน่หาของตัวเอง
เจ๊ตูมตามเนี่ยเขามีเสน่ห์เยอะอยู่แล้วนะแต่พอมาห้อยขุนแผนเนี่ยคือมันจะทำให้เราแบบโอ้โหไม่ฮอตขนาดนี้เลย
ทำไมแก คุณรู้จักขุนแผนกับเขาด้วย
ต้องบอกก่อนว่าบางคนเนี่ยเข้าใจว่าวรรณคดีขุนแผนเนี่ยกับพระขุนแผนเนี่ยมันต่างกันนะเจ๊นะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่มันต่างกัน
เอาไม่ใช่เหมือนขุนช้างขุนแผน
คนละเรื่องอะ
ไม่ใช่คืออย่างพระขุนแผนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือพระนเรศวรเนี่ยท่านทรงเนี่ยไปรบมาแล้วพอชนะปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับว่าสร้างพระที่ชื่อว่าพระ
ใช่ ทรงชัย
ทรงชัยนี่
ใช่
อันนี้นี่ต้องทำการบ้านนะเป็นพิธีกรไม่ใช่จะมาแฉแล้วก็มา ถูกไหมแม่ถูกป่ะผม
อ๋อเหรอ
พูดรู้เรื่องไหมแม่
ใช่เธอพูดได้ดีมาก
โอเคต้องให้แม่ชมด้วยต้องให้แม่ชม
เดินไปคุยกับแม่เฉยเลย พระนเรศวรเป็นคนสร้าง
หมายถึงว่าพระขุนแผนไม่เกี่ยวกับขุนช้างขุนแผน
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
แล้ววันนี้นะต้องบอกก่อนนะครับคุณผู้ชมครับในวัดป่าเลไลเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ขุนแผน
ครับ
เรายังมีหลวงพ่อโตด้วย
ใช่
แล้วหลวงพ่อโตเนี่ยเราจะพาไปด้านในรับรองว่าสวยแล้วก็จะมีการห่มผ้าด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะฮะเข้าไปเลยครับผม
โอ้ถูกคุณทำเหมือนรายการท่องเที่ยวนะฮะ
เวลาปิด ไปคุยเยอะเข้าไปข้างใน
ทำ ตรงนี้เขาทำเป็นประตูนะ
คนอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหไปคุยโทรคุยกันก็ได้คนอยากดูพาแล้วว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อ
หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลเป็นพระก่ออิฐถือปูนขนาดใหญ่ภายในองค์พระพุทธรูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ถึง 36 องค์ที่ได้มาจากพระมหาเถรไลลายสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพมีลายพระหัตถ์ถึงศาสตราจารย์หลวงบริบาลบุรีพันธ์อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากรบางช่วงบางตอนกล่าวว่าพระพุทธรูปป่าเลไลเป็นของเก่าก่อนวัตถุอื่นลักษณะทันสมัยอู่ทองและสร้างเป็นพระพุทธรูปปางแสดงพระธรรมจักรเหมือนอย่างพระประธานที่พระปฐมเจดีย์
พอเรากราบพระเสร็จใช่ไหมครับเจมดคุณตูมตามเราก็ไปตีระฆังตรงนี้แต่ต้องตี5 ครั้งนะครับคุณผู้ชม
ตี 5 ครั้งและอธิษฐานไปด้วย
เพราะอะไรเขาต้องตี5ครั้ง
เป็นความเชื่อของทางวัดนี่เดี๋ยวจะทำให้ดูนี่
ทำยังไง
เอานี้ไปอธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนต้องพูดคำว่า
รักจังงังรักจังงัง
อันนี้คือกำลาเขาเขียนมาเลยรักจังงัง
อันนี้เรื่องจริง
ในสคริปต์แต่ถ้าเอาความรู้จริงต้องให้พี่คนนี้มาช่วย พี่ขอเชิญเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ในสคริปต์ให้ผมพูดรักจังงังแต่ความจริงๆแล้วเนี่ยเราตี5 ครั้งเนี่ยต้องทำไงครับพี่
คือจริงๆแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับว่างานประเพณี อาจจะ5ก็ได้ อาจจะ3ก็ได้
ครับ
หลายๆครั้งก็ได้
ครับผม
คำถามก่อนว่าการตีระฆังที่วัดป่าเลไลเนี่ย จริงๆแล้วเขามีความเชื่อว่ายังไงฮะ
เขาเรียกระฆังโคสะเสียงก้อง ตีระฆังเนี่ยหมายความว่าชื่อเสียงโด่งดังจะเต็มฟ้าเมืองไทยเลย
ครับพี่
ต้องเริ่มตีจากลูกไหนก่อนฮะ
จากอันนี้ก่อนนะครับ
จากลูกใหญ่
ลูกใหญ่ก่อนนะครับไปลูกเล็กครับครับ
5 ที
ระฆังลูกนี้สมัยรัชกาลที่5ครับ
อ๋ออันนี้เหรอฮะ
ครับผม
อันนี้คือระฆังที่อยู่คู่กับวัดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5
ถูกต้องครับนานมาเลย
เมื่อกี้ตีตัวเองขอตีให้รายการได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เสร็จแล้วก็อธิษฐานนะครับว่าขอให้ความดี ความงามของเราเนี่ย ให้เหมือนเสียงระฆังก้องทั่วฟ้า
อ๋อที่เขาบอกวัดป่าเลไลนี่อายุอานามประมาณเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย
คือตามหลักฐานปรากฏของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ตั้งวัดเมื่อพ.ศ. 1369 ครับ
โอ้โหประมาณ 1,000 กว่าปีเลยนะ
พันกว่าปี
ถูกต้องครับ แล้วเราถามว่าหลวงพ่อโตเนี่ยสร้างเมื่อไหร่ก็คาดว่าน่าสร้างคู่กับวัดนะครับพันกว่าปีครับ
แต่มันจะมีอีกหลักฐานหนึ่งที่แบบก่อนหน้านั้นเลยอ่ะ
คือ
จริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้าที่ไม่ได้ลงบันทึกไว้เนี่ยน่าจะร่วม 2,000 กว่าปี
บางตำราเล่าว่าองค์หลวงพ่อโตนั้นข้างในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ท่านมีเทวดารักษาทำให้ศักดิ์สิทธิ์มากตอนที่สร้างนั้นคนโบราณส่งหลวงพ่อขึ้นมาก่อนส่วนวิหารนั้นสร้างครบองค์พระทีหลังโดยการนำเอาท่อนสูงต้นตะเคียนใหญ่6ต้นล่องตามน้ำมาความใหญ่ของไม้ตะเคียนนั้นใหญ่ขนาดที่ว่าคนสามารถนั่งท่อนสูงตามน้ำมาอย่างวัดได้และไม้ตะเคียนทั้ง6ก็ถูกนำมาสร้างเป็นเสาของพระวิหารปัจจุบันเสาตะเคียนทั้งหมดก็ยังอยู่แต่ถูกปูนพอกหุ้มเสาเอาไว้ทำให้ยิ่งเพิ่มความขลังมากยิ่งขึ้น เมื่อได้เข้ามากราบหลวงพ่อโตด้านในมีความเชื่อว่าหากได้ถวายผ้าห่มพระอานิสงส์คือทำให้มีเสื้อผ้าใส่ผู้ใหญ่ส่งเสริมอุปถัมภ์เป็นบุญยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เหมือนกับชื่อหลวงพ่อโต
แน่นอนฮะหลวงพ่อโตอย่างที่บอกว่าเป็นอายุเป็นพันๆปี ความเชื่อเกี่ยวกับหลวงพ่อโตเนี่ยเขามีความเชื่อว่ายังไง
ความเชื่อของหลวงพ่อโตเนี่ยชาวบ้านเขาเชื่อว่าเนี่ยเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็ในศักดิ์สิทธิ์ที่นี้เนี่ยหลวงพ่อไม่ได้มีอัศจรรย์อะไรทั้งอย่างนะครับแต่เพียงแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยถ้าจะอธิษฐานขอสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยจะได้ความสำเร็จในสิ่งนั้น
เอาอย่างนี้ใครบนปุ๊บเนี่ยของที่มาแก้ส่วนใหญ่จะต้องเป็นพวกอะไรครับ
มาแก้เนี่ยหนึ่งไข่ต้ม
ไข่ต้มทำไมถึงต้องเป็นไข่ต้ม
เหตุที่เป็นไข่ต้มเนี่ย คาดว่าเนี่ยพออธิษฐานเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากให้ประชาชนชาวบ้านเนี่ยนะให้ชาวบ้านก็ได้มีกินกัน
ให้ชาวบ้านได้กินกันด้วย
แล้วก็เป็นดอกไม้ถ้าไปดูข้างนอกพวงมาลัยเต็มนะครับพวงมาลัยก็คือให้มันเจริญรุ่งเรือง
9 พวงเอ่ยอะไรเอ่ย
9 พวง99 พวง100 พวงแล้วแต่ความศรัทธา
หลวงพ่อโตคือพระคู่บ้านคู่เมืองสุพรรณบุรีส่วนหลวงพ่อใหญ่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวพิษณุโลกที่คนส่วนใหญ่จะรู้จักกันในชื่อพระพุทธชินราชพระพุทธรูปที่มีใบหน้างดงามประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบริเวณฐานของพระพุทธชินราชมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณจตุมหาราชิกาหรือท้าวกุเวนอธิบดีแห่งอสูรเทพผู้พิทักษ์สมบัติของเทวโลกมีลักษณะปางประทับนั่งถือคทาวุธทังหรือกระบองวิเศษเป็นอาวุธซึ่งเชื่อว่ามีหน้าที่ถวายการอภิบาลรักษาองค์พระพุทธชินราช
ท้าวเวสสุวรรณเกี่ยวข้องยังไงกับพระพุทธชินราชฮะ
คือหนึ่งท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็น หนึ่งในปัญจเทพศาสตราวุธ5อย่างที่สถิตรักษาพระวิหารพระพุทธชินราชดังนั้นพระวิหารพระพุทธชินราชที่รอดศึกอาแซหุ่นกี้ตีเมืองพิษณุโลกปรากฏว่าศาสนสถานไหม้หมดนะยกเว้นพระวิหารพระพุทธชินราชก็มีปัญจเทพศาสตราวุธ ดังนั้นวิหารนี้จึงเป็นสถาปัตยกรรมสุโขทัยที่สมบูรณ์ที่สุดเหลืออยู่แห่งเดียวในประเทศไทย
และถือว่าท้าวเวสสุวรรณณจุดตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณที่เก่าแก่ที่สุด
อันนี้เป็นเทพเวสสุวรรณที่เป็นโลหะ หล่อในสมัยอยุธยาเป็นปางนั่งหนึ่งเดียวในประเทศไทยอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอาละวกยักษ์มีผ้าวิเศษอยู่บนศีรษะ นี่ก็คือ
คนละองค์กัน
คนละองค์แต่ท้าวเวสสุวรรณถือว่าเป็นอธิบดีเป็นเจ้าของยักษ์ทูตผีอสูรกายทั้งหมด
นี่เป็นขุนช้าง
ดวงท่านจะมาอยู่กับเรา
ได้ยินมาว่าที่นี่มีองค์แรก
รุ่นแรกของ
รุ่นแรกของหลวงพ่อถิน
ใช่ครับ
องค์ไหนครับองค์ไหน
องค์นี้ครับองค์นี้
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้